พักยกก่อนนะคะ เจอธารน้ำตกค่ะ เป็นได้แกงนึง ประมาณแกงนึงแล้วเนาะ ความภูมิใจนะคะ ของเอลียาค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ สวยงามมาก
พอดี เอาลงไปก็ได้แกงเลยเนี่ย
โอ้ ได้เยอะอยู่ แค่นี้ไม่เคยหาก็ได้เยอะแล้ว ถือว่าภูมิใจแล้วนะคะ
มีน้ำตกด้วย
นี่ค่ะ น้ำตกลำธารนะคะ
เมื่อคืนน้ำไหลแฮงอยู่นี่
ลำธาร ข้างบนนี้ก็เป็นป่าเห็ดค่ะ นี่ก็เป็นลำธารลงมา เดี๋ยวฤดูหน่อไม้เราจะพามาหาหน่อไม้นะคะ พามาเข้าป่ามาเที่ยวป่าเนาะ เนี่ยดูสิ กอหน่อไม้เต็มไปหมดเลย เนี่ยใกล้ๆ บ้านด้วยไม่ไกล เนี่ยภูไม่สูงขึ้นมาแป๊บเดียว นี่เห็นไหม มีน้องหมามาเล่นน้ำด้วยนะ หมาของแม่บุตรนะคะ ตามมาประมาณสี่ห้าหกตัว เป็นหมาภูเขานะ เดี๋ยวสุดท้ายล้างเห็ดค่ะ โชว์เห็ดอีกรอบค่ะ
ล้างเห็ดไปด้วย
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปหาต่อนะคะ นี่มายังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ ธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ
มีป่า
สมบูรณ์ค่ะ
มีเขา มีน้ำตก
มีป่าภูเขา มีเขา สวยหมดเลย เดี๋ยวผมพาไปหาเห็ดต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนเย็นเราจะได้เยอะประมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวป่าเนาะ อยู่บ้านก็เศร้าคิดถึงลูกที่เสียชีวิต น้องหมา น้องหงทองนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าป่าหาเห็ดต่อค่ะ